ก่อนอื่นนะคะก็ขออนุญาตให้ทุกท่านร่วมรับฟังบทเพลงไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ
คุณฟ้าเมตตา พกธรรมได้รู้ญาณตน ผิดพ้นผ่านมาตั้งใจกราบองค์มารดา ด้วยบาปและบุญนำหนุนส่งมา จิตนี้ไหลรินน้ำตาด้วยขมาจริงใจความรักแม่เอ่ย ใหญ่สูงดังฟ้าไกลตา มอบรักให้มา ลูกยาอุ่นในดวงใจ พ้องเทพคุ้มครองแม่พระปลอดภัย ลูกขอแทนคุณเลี้ยงกายพลีจิตใจอุทิศแทนคุณ วาจาสอนพร่ำเตือนลูกนา ด้วยรู้กำมีหนุนมา แม่เฝ้าปลดพ้องมวลภัย วอนพุทธา ช่วยเมื่อลูกห่างไกล ทั้งจิตนี้น้อมขอภาวนา ชาตินี้เกิดกายตั้งใจไฟทดแทนคุณ หล่อเลี้ยงจิตบุญ สร้างเสริมไฟเพียรบำเพ็ญ พร้อมส่ง หนุนนำบุญล้างบาปเวร จิตนี้มันคงมีเอ็นขอตอบแทนแม่มิลืมเลือน วาจาสอนพร่ำเตือนลูกนา ด้วยรู้กำมีหนุนมา แม่เฝ้าปลดพ้องมวลภัย วอนพุทธา ช่วยเมื่อลูกห่างไกล ทั้งจิตนี้ น้อมขอภาวนา ชาตินี้เกิดกายตั้งใจไฟทดแทนคุณ หล่อเลี้ยงจิตบุญ สร้างเสริมไฟเพียรบำเพ็ญ พร้อมส่ง หนุนนำบุญล้างบาปเวร จิตนี้มันคงมิเอ็นขอตอบแทนแม่มิลืมเลือน
สำนึกในดวงใจนะคะเป็นเพลงพระโอวาทของท่านผู้เฒ่าเซียนนะคะ ทำนองเพลงน้ำตาลาไซ ไพเราะมากๆเลยนะคะสำนึกในดวงใจนะคะ ที่ ต้องเลือก บทเพลงของฟ้าเพลงนี้นะคะก็ ด้วยเห็นคุณค่านะคะในความหมายที่ ให้เรารู้สำนึกนะคะ คุณของฟ้าที่เมตตาให้เราได้ พบกับวิถีธรรมนะคะ เดี๋ยวเรามาร่วมศึกษาตามเนื้อหาของเพลงกันเลยนะคะ ความเมตตาพบธรรมได้รู้ญาณตน เนาะถ้าเราไม่ได้มากราบรับวิถีธรรมไม่รู้เลยนะว่าอีกนานแค่ไหนที่เราจะได้รู้ตื่นมาศึกษาบำเพ็ญธรรมพาตัวเองให้ หลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด จอมก็เชื่อนะว่าหลายๆคนถ้าไม่ได้มาศึกษาธรรมะตรงนี้นะคะก็ คิดอยู่แค่นั้นแล้วเราก็จะให้ความสำคัญกับการทำงานทำงานทำงานแล้วก็หาเงินหาโชคหาลาภหาแสวงสิ่งที่มันเป็นทรัพย์นอกกายนะคะพาจิตญาณเรานะให้พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดเราก็จะคิดว่าเป็นหน้าที่ของพระของผู้ ศึกษาปฏิบัติบำเพ็ญที่เขาอยู่ตามสำนักปฏิบัติธรรมต่างๆอยู่ตามวัด อันนี้ก็เราก็ เคยฟังปฐมนิเทศธรรมกันมาหมดแล้วก็น่าจะรู้นะคะว่า มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่เราจะได้มากราบรับวิถีธรรมนะคะ เพราะว่าด้วยความผิดที่เรา ความบาปที่เราเคยทำมาตั้งแต่ ชาติไหนๆนะคะ กี่ภพกี่ชาติแล้วนะคะมันก็ถาโถมเข้ามาเป็นยิ่งเป็นแรงหนุนนำนะคะให้เรา ต้องมาเจอกับวิบากกรรมเยอะแยะมากมายเลย แต่เราได้รับวิถีธรรมแล้วหากเรานะคะตั้งใจนะคะ ไม่ว่าเราจะผิดพ้นผ่านมาแค่ไหนนะคะมาเยอะแค่ไหนนะคะเราขอให้ตั้งใจกราบองค์มารดา ให้เราตั้งใจเอาไว้ว่าเราจะต้องกลับไปสู่บ้านเดิมของเราที่นิพพานให้ได้นะคะเพราะว่า มีแม่แห่งจิตญาณนะคะที่เฝ้ารอเราอยู่ถ้าเราไม่ทำจิตเราให้สว่างใสปราศจากกิเลสเราหรือจะมีโอกาสได้กลับไปหาแม่นะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเร่งปฏิบัติบำเพ็ญนะคะ เพราะว่าด้วยบาปและบุญนำหนุนส่งมา ทั้ง บาปบ้างบุญบ้างนะคะที่เราทำ มาแต่อดีต บางคนก็บาปเยอะนะคะก็เลยชีวิตชาตินี้ชาติปัจจุบันก็ลำบากนะคะแต่บุญเยอะหน่อยนะคะก็ทำให้ไม่ลำบากมาก สักเท่าไหร่นะคะก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกในการดำเนินชีวิต เรียกว่ามีฐานะร่ำรวยนะคะแต่ก็สุดท้ายนะคะ ไม่พ้นการเวียนว่ายตายเกิด จิตนี้นะคะจึงไหลรินน้ำตานะคะ พอเราได้รับธรรมะแล้วเราก็เข้าใจนะคะเราก็สำนึกในความผิดบาปนะคะขอขมาด้วยขมา จริงใจนะคะเกิดจิต สำนึกความผิดด้วย ความจริงใจ ไม่ใช่เสแสร้งนะคะจริงใจก็คือ รู้ด้วยจิตของเราว่าเรา มีความผิดอะไรก็ รีบเร่งนะคะขวนขวายเพียรพยายามที่จะสร้างคุณงามความดีเพื่อได้มีบุญกุศลไปชดใช้ชดเชยกับ เจ้ากรรมนายเวรเขานะคะแล้วเราก็ ไม่ทำผิดซ้ำอีกนะคะหมั่นทบทวนตัวเองในแต่ละวันนะคะว่า มีอะไรที่เคยทำผิดพลาดมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นคำพูดนะคะความคิดการกระทำทุกอย่างนะคะที่ มันมาจากตัวเรานะคะเราก็ต้อง ย้อนมองทุกๆวันทุกขณะจิตเลยนะคะเพื่อให้เราได้ ทันนะมีสติเท่าทันต่อ สิ่งที่เราได้คิดได้พูดได้ทำนะคะ เมื่อเรามีสติยับยั้งได้นะคะ ความผิดเราก็จะ ลดลงน้อยลงความผิดบาปเราก็จะ ค่อยๆ มาลายหายไปใช่ไหมคะเราก็จะมีแต่คุณงามความดี เพื่อเราจะได้ชดเชยลบล้างกับความผิดในอดีตนั่นเอง ความรักแม่เอ๋ยใหญ่สูงดังฟ้าไกลตา เรามองไม่เห็นเนาะว่า แม่แห่งจิตญาณนะคะรูปลักษณ์เป็นแบบไหนยังไงนะคะ แต่สิ่งที่เราสัมผัสได้ก็คือท่านเปี่ยมด้วยความรักเมตตาท่านมีโลกใบนี้ให้เราได้อยู่อาศัยใช่ไหมคะมีผืนแผ่นดินนะคะมีท้องฟ้ามีธรรมชาติที่สมบูรณ์พร้อมนะคะตอนที่เรา มาแรกๆหรือจะย้อนไปในวัยเด็กของแต่ละท่านนะคะก็สัมผัสได้ว่า โลกใบนี้นะคะมัน มีบรรยากาศที่ สมบูรณ์นะคะร่มรื่นร่มเย็นนะคะบรรยากาศ น่าอยู่กว่า ยุคปัจจุบันนี้นะคะเพียงไม่กี่สิบปีนะคะที่เราเกิดมาในชาตินี้เราก็สัมผัสถึงความแตกต่างได้เลยนะคะว่า ความเร่าร้อนรุ่มร้อนของโลกใบนี้มันกำลังปะทุกำลังระอุขึ้นนะคะ ด้วยความรักอันสูงส่งนะคะของแม่แห่งจิตญาณนะคะท่านก็ได้มอบนะคะสายทองเรือนสายทองสายธรรมให้เรานะคะ ได้ ยึดเหนี่ยวเอาไว้นะคะเกาะเกี่ยวเก็บเกี่ยวสั่งสม บุญนะคะเพื่อเราจะได้ ละกิเลสที่มีอยู่ในตัวเรานั่นเอง แม่มอบรักให้มาอย่างท่วมท้นเลยนะคะมีไหมสักกี่คนที่จะสัมผัสความรักของแม่แห่งจิตญาณได้นะคะ เมื่อเรา ยึดสายทองสายธรรมเอาไว้มั่นใจแล้วนะคะก็เราผู้เป็นลูกนะคะเป็นพุทธบุตรทั้งหลายนะคะก็จะรู้สึกว่า ลูกจะอุ่นในดวงใจนะคะให้เราได้รู้สึกถึงความอบอุ่นในดวงใจว่า ต่อไปนี้นะเรามีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจแล้วเราไม่เคว้งคว้างแล้ว จอมเองก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่ คิดอยู่ตลอดเลยว่าแล้วเราจะไปพึ่งใครได้ เราไม่รู้เลยว่า ใครที่จะสามารถ พาเรากลับนิพพานได้เพราะตอนนั้นเราไม่ได้ไปวัดเราไม่ได้ศึกษาธรรมะเราก็ไม่เข้าใจว่าพระพุทธเจ้าสอนอะไรประกอบกับพอเรา โตขึ้นเราก็ทำงานเราก็ไม่ได้ไปสร้างบุญที่วัดสักเท่าไหร่เพราะว่าที่ทำงานเราก็ไม่ได้หยุดวันโกนวันพระถูกไหมคะที่ทำงานเราหยุดวันเสาร์อาทิตย์น้อยครั้งมากน้อยโอกาสมากที่เราจะได้มีโอกาสไปศึกษาปฏิบัติบำเพ็ญอย่าง พระที่เขาออกบวชใช่ไหมคะ บัดนี้นะคะมี ผองเทพ มากมายนะคะผองเทพคุ้มครองแม่พระปลอดภัย ผองเทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ มาทั้งหมดทั้งมวลนะคะที่พระแม่องค์ธรรมโปรดเมตตานะคะให้ท่านมาเมตตาช่วย ทุกจิตญาณนะคะที่ อยู่บนโลกใบนี้นะคะที่ยังไม่รู้ตื่นนะคะให้เร่งรีบนะคะศึกษาบำเพ็ญธรรมนะคะค่อยๆละขัดเกลากิเลส เราผู้เป็นลูกนะคะ มีไหมคะที่เราจะรู้สึกถึงความเมตตาอันยิ่งใหญ่นี้ได้นะคะ ลูกขอแทนคุณเลี้ยงกายที่จิตใจอุทิศแทนคุณ เมื่อเราได้พบโอกาสแล้วเรา จะทดแทนบุญคุณอันยิ่งใหญ่นี้ได้อย่างไรนะคะเราก็ต้อง รู้ที่จะ เลี้ยงกายสังขารนี้ให้มันสมบูรณ์ให้มันอยู่พร้อมที่จะ พาตัวเองข้ามพ้น ทะเลทุกข์พาคนอื่นให้ข้ามพ้นทะเลทุกข์เราจึงต้องช่วยงานธรรมะเราจึงต้องมาทำงานธรรมะกันนะคะ ไม่อย่างนั้นเราก็คงทำแต่งานหาเงินหาทองหาทรัพย์ธรรมดาที่เลี้ยงกายสังขารบนโลกใบนี้ชั่วชีวิตหนึ่งเราไม่ได้คิดจะสร้างอริยทรัพย์ข้ามภพข้ามชาติกันสักเท่าไหร่ใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้เราได้รับความเมตตาเราก็จึงรู้ตื่นเราก็เลยได้สร้างสรรค์สิ่งดีๆได้ทำงานธรรมะในหลากหลายรูปแบบแม้กระทั่งในห้องเสมอนี้นะคะหลายๆท่านนะคะก็พลีอุทิศนะคะแทนคุณด้วยการเสียสละเวลาอันมีค่าของท่านนะคะ บางครั้งนะคะก็งานทางสถานธรรมก็มีเยอะแยะมากมายนะคะที่จะต้อง ไป รับผิดชอบดูแล ผู้ที่ตามหลังเรามาที่เขามาเข้าศึกษาธรรมนะคะมารับธรรมะนะคะ แล้วยังต้องมีการประชุมวางแผนงานอะไรต่างๆนะคะ แต่เราก็ยังแบ่งเวลานะคะมาพบปะพี่น้องห้องเสมอนะคะใน ทุกวันอังคารแล้วก็วันพฤหัสบดีนะคะก็เป็นเวลาหลายปีแล้วที่เราได้มาร่วมศึกษาธรรมด้วยกันนะคะวันนี้ก็อยู่ในคอนเซปต์ของ บทเพลงของฟ้านะคะให้เรา รีบๆนะคะเลือกเพลงที่ชื่นชอบนะคะแล้วก็มาร่วมศึกษากันนะคะ ท่านผู้เฒ่าเสียนก็ยังเมตตาอีกนะคะว่า วาจาสอนพร่ำเตือนลูกหนา ด้วยรู้กรรมมีหนุนมาแม่เฝ้าปลดผองมนภัย โอ้โหสิ่งศักดิ์สิทธิ์เมตตานะคะให้พระโอวาทนะคะเยอะแยะมากมายเลยนะคะตั้งแต่เราเข้ามา ในอาณาจักรธรรมเราเห็นไหมคะว่า พระวัดเยอะมากนะคะหรือจะเข้าไปค้นหาใน YouTube มีเยอะแยะมากมายเราชื่นชอบเพลงทางโลกทำนองเพลงอะไรนะคะลองไปค้นหาดูนะคะมี เยอะเลยที่เรายังไม่ได้ร่วมศึกษาอีกเยอะเลยนะคะ เพื่อพร่ำเตือนพวกเรานะคะให้เรา ฟังแล้วว่าเพลงไพเราะแล้วเราก็พิจารณาเนื้อหาของบทเพลงแต่ละบทเพลงพระโอวาทนั้นไปตามไปด้วยนะคะเราก็จะทำให้ ช่วยกล่อมเกลาทำให้เราเข้าใจธรรมะได้เร็วยิ่งขึ้นด้วยนะคะ เพราะว่ามีความไพเราะอยู่ในตัวเนื้อหานะคะซาบซึ้งกินใจ ไม่ว่าเราจะมีกรรมอะไรที่ ตามเราอยู่หนุนส่งเรามานะคะ พระแม่องค์ธรรมนะคะก็เมตตานะคะ ให้ พระอาจารย์จี้กงมหาโพธิสัตว์จันทรปัญญานะคะและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์อีก หลายๆพระองค์เลยนะคะ คอยขจัดปัดเป่าคุ้มครองนะคะป้องกันภัยทั้งมวลนะคะที่จะมา ก้ำกายเข้าใกล้เรานะคะเพราะว่าเรารับธรรมะแล้วนะคะเราก็ต้องฝ่าฟันเองเพียงแค่3ส่วนอีก7ส่วนเป็นไงคะ พระแม่องค์ธรรมเมตตานะคะให้พระอาจารย์จี้กงนะคะ ช่วยต่อรองกับเจ้ากรรมนายเวรนะคะแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เมตตาเติมพลังให้เราอีกนะคะอีก7ส่วน โชคดีมากๆเลยนะคะ ช่วยมาลูกห่างไกลนะคะ เมื่อลูกห่างไกลจากธรรมะนั่นเองนะคะให้รู้ตื่นให้เข้าใกล้ธรรมะนะคะให้ศึกษาบำเพ็ญธรรมะนะคะให้เข้าใกล้ธรรมะก็คือธรรมะที่อยู่ในตัวเรานั่นเองให้เข้าใกล้พุทธจิตธรรมญาณให้มากยิ่งขึ้นให้เร็วยิ่งขึ้นนะคะ โดยการน้อมจิตนะคะน้อมขอภาวนานะคะว่าเราจะตั้งจิตตั้งใจนะคะศึกษาปฏิบัติบำเพ็ญเราจะไม่ให้เป็นที่รบกวนนะคะให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องเดือดร้อนมา กล่อมเกลามาช่วยเหลือเรานะคะการที่เราเห็น อย่างกู้ภัยใช่ไหมคะผู้ที่เป็นจิตอาสาต่างๆนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ลงมาจุดช่วยมวลเวไนยทั้งหลายก็ เช่นเดียวกันนะคะที่พระองค์นะคะ เป็นผู้มี จิตเมตตามหาเมตตาเลยนะคะที่ไม่เสวยสุขอยู่นิพพานนะคะท่านสละความสุขส่วนตนนะคะเพื่อมา เสี่ยงภัยนะคะกอบกู้โลกใบนี้ ทุกท่านคิดว่าเป็นการเสี่ยงภัยไหมคะลงมาจุติที่โลกใบนี้ นะเราก็เห็นกันอยู่เนาะมันดีคืนดีอะไร จะแจ็คพอตได้โอ้โห ติดกันเลยนะคะช่วงท้ายปีนะต้นปีนี้ก็ยังมีนะคะเหตุเพศภัยเยอะแยะมากมายนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องตั้งจิตตั้งใจน้อมภาวนาเอาไว้นะคะว่าเรานะคะจะ เป็นผู้หนึ่งที่อย่างน้อยพาใครกลับนิพพานไม่ได้ก็ต้องพาตัวเองนี่แหละนะคะเพื่อจะได้เป็นการบรรเทาภาระของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะพระอาจารย์จี้กงจะได้เหนื่อยน้อยลงนะคะโดยมีเราเป็นผู้เดินเองนะคะพาตัวเองกลับนิพพานไปกราบพระแม่องค์ธรรมดีไหมคะ แบบนี้ดีมากๆเลยพระอาจารย์ก็จะดีใจเหมือนเรา มีลูกนะคะเป็นคนเป็นพ่อเป็นแม่ถ้าลูกสามารถที่จะ เข้มแข็งยืนหยัดนะคะหาเลี้ยงชีพได้ตัวเองยืนหยัดได้ด้วยตัวเองนะคะ หรือไม่ก็มาสืบทอดกิจการงานของพ่อแม่ได้นะคะพ่อแม่รู้สึกดีใจไหมคะ ย่อมดีใจแน่นอนนะคะเพราะว่าท่านก็จะไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยอีกต่อไปนะคะท่านก็เฝ้ารอดูความสำเร็จของลูกๆอย่าง ภูมิใจอย่างสบายใจมีความสุขแบบนี้นะคะดีไหมคะอันนี้ก็คือเป็นการ สำนึกคุณอย่างแท้จริงที่เราจะทำตัวเองไม่ให้เป็นภาระของผู้อื่นนะคะแม้กระทั่งผู้ที่ เป็นบุพการีเราอุ้มชูเลี้ยงดูเรามานะคะเราก็สนองคุณท่านแบบนี้นะคะ ชาตินี้เกิดกายตั้งใจใฝ่ทดแทนคุณหล่อเลี้ยงจิตบุญสร้างเสริมใฝ่เพียรบำเพ็ญ เห็นไหมคะว่าการที่เราได้มีกายสังขารเป็นมนุษย์ในชาตินี้นะคะล้ำค่ายิ่งกว่าสิ่งใดเลยนะคะขอให้เรามุ่งมั่นตั้งใจเอาไว้นะคะว่าเราจะทดแทนคุณให้ถึงที่สุดนะคะด้วยการหล่อเลี้ยงจิตแห่งพุทธะของเรานะคะจิตบุญนะคะ ค่อยๆสร้างเสริมนะคะใฝ่เพียรบำเพ็ญศึกษานะคะปฏิบัติบำเพ็ญธรรมนะช่วยงานธรรมะให้ถึงที่สุดนะคะแล้วสิ่งดีๆก็จะพร้อมส่ง หนุนนำบุญล้างบาปเวร จิตนี้ขอให้มั่นคงมิเอนนะคะเพื่อขอตอบแทนแม่มิลืมเลือน เราไม่เคยลืมเลือนนะคะว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ล้วนมีบุญคุณต่อเราพ่อแม่ที่ให้กายสังขารล้วนมีบุญคุณต่อเรานะคะเราไม่ลืมทุกๆบุญคุณนะคะที่ หนุนส่งให้เรานะคะได้เจริญเติบโตมี กายสังขารมีชีวิตรอดปลอดภัยอยู่ดีมีความสงบสุขทุกวันนี้นะคะ เราก็จะเร่งทดแทนคุณให้ถึงที่สุดด้วยการ ทำความดีด้วยการ ตั้งใจศึกษาปฏิบัติบำเพ็ญนะคะค่อยๆลดละเลิกนะคะ ให้กิเลสเบาบางให้มากที่สุดนะคะเพื่อเราจะได้เบาวิวนะคะแล้วก็กลับไปกราบพระแม่องค์ธรรมได้ในที่สุดนะคะถ้าเรายังมีสัมภาระที่เป็นกิเลสแห่งความโลภโกรธหลง เรานั้นก็ อาจจะไม่ได้ กลับนิพพานในชาตินี้นะคะเราก็ต้องลงมาเกิดใหม่แล้วเราก็ต้องมาสั่งสมบุญบารมีใหม่ อันนี้ก็ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เหนื่อยเพิ่มขึ้นอีกใช่ไหมคะเพราะเรามาชาติหน้าเราก็อาจจะมาหลงอย่างเช่นชาตินี้อีกหรือว่ามาหลงยิ่งกว่าเดิมอีกหรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะก็ตอบก็ขอร่วมศึกษานะคะพระโอวาทของท่านผู้เฒ่าเซียนนะคะ ใน ชื่อบทเพลงว่าสำนึกในดวงใจนะคะทำนองเพลงน้ำตาลาไซ เราก็ขออนุญาตนะคะกล่าวถึงท่านผู้เฒ่าเซียนนิดนึงนะคะ ท่านผู้เฒ่าเซียนนะคะก็คือท่านเป็น1ใน8เซียนนะคะเราเคยฟังเนาะว่า เรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็น8เซียนนะคะ มาเมตตาเรานะคะอันนี้เป็นเซียนพระองค์สุดท้ายนะคะองค์ที่8ก็คือมีพระนามว่า เตียก๋วยเหล่านะคะก็แปลว่า ผู้ที่ มีอายุยืนยาวนะคะ ท่านก็เป็นผู้ที่เกิดใน สมัยของราชวงศ์ถังนะคะท่านก็มาให้พระโอวาทนะคะพระองค์นั้นขณะ เยาว์วัยนะคะได้รับการถ่ายทอดสูตรแห่งเทวะจากผู้วิเศษจึงใช้วิชาที่ได้รับการถ่ายทอดมานั้นจารึกไปยังแดนต่างๆช่วยปลดเปลื้องความทุกข์ยากแก่มวลมนุษย์มีอุปนิสัยชอบนั่งลาหันหลังกลับ ก็คือ มีลาเป็นพาหนะนะคะแต่ไม่ได้นั่งหันหน้าตามลานะคะนั่งหันหลังกลับ มองอีกด้านหนึ่งนะคะ โดยหันหน้าไปทางหางลานะคะซึ่งในยุคสมัยนั้นก็มีบัณฑิตคนหนึ่งที่ประชดบ้านเมืองโดยการขี่ลาหันหลังเหมือน เป็นการบอกว่าบ้านเมืองนั้นสับสนวุ่นวายจนคนงุนงงต้องขี่ลาหันหลัง แต่แท้จริงแล้วสาเหตุที่ท่านผู้เฒ่าเซียนนะคะ ขี่ลาหันหลังกลับเนื่องด้วยตัวท่านเองคิดว่าถ้าหากท่านขี่ลาไปข้างหน้า ท่านก็จะเห็น มวลมนุษย์มากมายที่ต้องการความช่วยเหลือซึ่งท่านไม่สามารถที่จะ ช่วยได้ทั้งหมดไปพร้อมๆกันท่านจึงเลือกที่จะนั่งลาแบบหันหลังกลับ หากท่านมองไปที่บ้านหลังไหนเห็นก็จะไปช่วย หน้าบ้านหลังนั้นนั่นเองท่านทำอย่างนี้มาตลอดจนชาวบ้านขนานนามท่านว่าผู้เฒ่านั่งลาหันหลังกลับเป็นผู้ที่ช่วยเหลือมวลมนุษย์แล้วก็ท่านก็บำเพ็ญเพียรมาเรื่อยจนบรรลุสำเร็จเป็นเซียนในที่สุดนะคะก็คือท่านผู้เฒ่าเซียนนะคะ เห็นไหมคะว่าแยบยลมากๆเลยนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ต่อก็ขออนุญาตนะคะร่วมศึกษาเพลง ของฟ้านะคะ สำนึกในดวงใจไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะค่ะขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยค่ะ